สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ที่จังหวัดน่านนะครับ ภาคเหนือที่จังหวัดน่านครับ ฝนตกกระปิกระปอยครับท่านผู้ชม ตกสัก 20 นาทีบ้าง 30 นาทีบ้างครับท่านผู้ชมออกไปทำงานนอกบ้านไม่ค่อยจะได้แล้วครับ ออกทำงานกลางแจ้งครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ตกแล้วครับ เริ่มแดดครับแดดอากาศเริ่มร้อนแล้วครับท่านผู้ชม ก็ ทำงานนอกบ้านไม่ได้ก็ทำงานในบ้านนี่แหละครับ วันนี้ก็มาทำแหนมครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ผมทำตั้งเมื่อวานแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2ครับยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> ก็มาแพ็กเกจกันแล้วครับ แพ็กเกจแบบไหนครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็ห่อแผ่นฟิล์มครับ แล้วก็ใส่ นี่ครับโลโก้เข้าไปนะครับท่านผู้ชม ก็ทำงานในบ้านแล้วครับวันนี้ออกบ้านไม่ได้ก็หางานทำในบ้านครับ ฝนตกกระปิกระปอยแดดออกอากาศร้อน ผมก็ไป ถอยเอาพัดลมมาใหม่ครับมาสักครู่เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาพัดลมใหม่ครับ ยี่ห้อชาร์ปนี่แหละครับ เพราะว่า พัดลมที่ใช้อยู่ ทุกวันนี้ก็ ซ่อมไม่ทันครับ <laughs> น่าจะเป็น capacitor เสียนะครับยังไม่ได้ไปซื้อ capacitor ก็เลยไปซื้อมาใหม่ง่ายกว่า <laughs> อันนี้ก็มันเป็นขาแบบนี้ครับขาสูงแบบนี้ครับท่านผู้ชม ขาสูงแบบนี้ก็สามารถที่ ดึงขาลงได้ครับ ดึงขาให้เตี้ยเหมือนกับพัดลมเตี้ยได้ครับข้อดีของเขาครับ เราทำงานสูงๆเราก็ไม่ต้องเอาไปวาง บนโต๊ะหรือวางเก้าอี้เขาก็มี แกนตัวนี้ครับสามารถทำให้ความสูงเขาได้นะครับท่านผู้ชม ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ราคาไม่กี่บาทแล้วครับ เจ้าตัวนี้ก็ แบบนี้ก็ ไม่กี่ประมาณ16 นิ้วครับ ต่อรองแล้ว ได้อยู่ 1,200 แต่เจ้าที่ ความกว้างพัดลม16 นิ้วแบบนี้นะครับ อันที่ปรับขาไม่ได้ ราคาก็เป็นพันเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ถูกนะครับ แต่ยี่ห้อของเขาดีครับ ยี่ห้อชาร์ป ยี่ห้อนี้คือว่า พวกแกนบูทแกนอะไรเขาทนครับท่านผู้ชม แล้วก็ ตัวเขาเรียกตัวโคจรนะครับตัวโคจรด้านหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราปรับลงแล้วเขาหมุนไปหมุนมาตัวนี้เขาก็ทนนะครับท่านผู้ชม ทนมาก ผมยังซ่อมเจ้าตัวนั้นไม่ค่อยสำเร็จแล้วหาซื้ออะไรยังไม่ได้ครับไอ้ที่รุ่นเก่าๆนะครับ ไอ้เจ้าโคจรไอ้ที่เป็นเฟืองนะครับเดี๋ยวผมหาได้ผมจะคงจะมาบอกท่านผู้ชมว่าหาซื้อที่ไหนนะครับ ผมลองจะ search ทาง Lazada และ Shopee ดูนะครับ แล้วก็เราต้องดูรุ่นอะไรหรือเปล่านี่นะครับเพราะว่ารถ โทษทีพูดถึงรถ <laughs> พัดลม ที่เราซื้อมาใช้มันก็มีหลากหลายยี่ห้อและหลากหลายรุ่นนะครับจากด้านตัวเฟืองด้านในที่อยู่ด้านหลังนี่ ผมก็ไม่มั่นใจว่า เฟืองเขาจะ เท่ากันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องแกะ หลายๆรุ่นมาดูครับว่าเขาเท่ากันหรือเปล่าครับถ้าเท่ากันเนี่ยเราก็สั่ง รุ่นเดียวกันมาใส่ได้นะครับส่วนมากมันจะเสียตัวโคจรนี่แหละครับตัวสำคัญนะครับ ตัวโคจรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้ประเภทว่า ล็อกไม่ให้โคจรนี่ก็ใช้ได้นานอยู่นะครับผมว่านะครับ เรามาดูกันครับคุยเรื่องพัดลมเพลินไปเลย แต่ก็ดีครับเพราะว่าพัดลมนี่เราก็ ใช้ง่ายครับ แล้วก็ประหยัดเงินนะครับแต่ถ้าเราใช้แอร์แล้วมันมานั่งทำงานอย่างนี้มันก็ ผมว่ามันก็เปลืองเงินนะครับ แอร์ก็เปลืองเงินผมก็ติดแอร์อยู่ข้างบนผมไม่ได้เปิดสักทีครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เปิดครับ ปีนี้ไม่ได้เปิดแล้วครับพัดลมเนี่ยผมว่า มันระบายอารมณ์ได้ดีมันระบายอากาศได้ดีกว่าถ้าแอร์มันก็อับนะครับแต่ถ้าทำแหนมบางครั้งอะทำแหนมประเทศมันก็เหม็นอับพวก กระเทียมนะครับมันเหม็นอับ แต่ตัวนี้มันยังระบายอารมณ์ได้ดีระบายอากาศได้ดีกว่า เราก็อย่างนี้ครับเราล็อกเอาครับล็อกแบบนี้ก็ทนอยู่ครับ ขนาดเราฝนตกอากาศยังร้อนอยู่เลยครับท่านผู้ชม เรามาดูครับว่าผมทำงานกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมปรับกล้องสักครู่ครับ อันนี้ก็จะมา ใส่โลโก้แบบนี้ครับท่านผู้ชม แบบโลโก้ ปรับอีกทีนะครับไม่เห็นโลโก้ โลโก้จะใส่นี่ครับใส่ในจานนี่ครับ ก็มาวางแบบนี้ ก็ ทำงานไปก็คิดถึงท่านผู้ชมไหมครับ อยากให้ผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้ทั้งบ้านได้เห็นว่า ถ้าผมไม่ได้ทำงานนอกบ้านแล้ว ผมจะทำอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปดูสวนยางครับสวนยางพาราช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เข้าแล้วครับ วันนี้ก็วันที่20วันศุกร์20 สิงหาคม 64แล้วครับผมยังไม่ได้เข้าสวนยางนะครับ ก็ไปดูแลต้นไม้ ต้นทุเรียนนะครับที่ผมปลูกไว้ ลองกองทุเรียนมังคุดนะครับปลูกไว้ที่สวนยาง เนี่ยเราก็ทำงานกันแบบนี้ครับท่านผู้ชม แบบนี้แบบนี้ วันนี้ พอเวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วครับ11 โมงกว่าแล้วครับ ก็ยังไม่เสร็จผมว่าวันนี้น่าจะนู่นนะครับกว่าจะเสร็จก็ประมาณ2 โมงเย็นแล้วครับวันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม ทำแบบนี้แล้วจะทำยังไงครับอันนี้ครับมีของเล่นครับเดี๋ยวผมของเล่นให้ดูครับ นี่เจ้าตัวนี้ครับ ถ้าทำเสร็จแล้วเราก็ ต้องมาแพ็คหัวแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่มาแพ็คหัวนะครับแพ็คหัวยังไงล่ะครับมาดูครับ สติกเกอร์ครับอันนี้มันเป็นเทปกาวใสครับ ก็พับหัวแบบนี้ครับท่านผู้ชม พับหัวแบบนี้ แล้วก็ ติดอย่างนี้ครับ พับหัวอย่างนี้แล้วก็ ติดอย่างนี้ ก็สำเร็จครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปต่อ แต่ผมจะทำแบบนี้ไป จนให้หมดตรงนี้เลยนะครับจนกว่าว่าผมจะ มาพับหัวอีกครั้งนะครับ ทำให้พับหัว รอบเดียวให้เสร็จงานเลยนะครับ โอ้ แบบนี้เรียบร้อย ตอนนี้ผมยังไม่พับหัวครับรอให้เสร็จเป็นกระบวนการ ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คง ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ถ้าได้คุยกับผู้ชมก็หายคิดถึงแล้วครับ <laughs> บ๊ายบายครับ